โอ้โห เสียงกรี๊ดเสียงกรี๊ดแรงมากๆนะคะคนแน่นอนนะคะขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่งานของเราค่ะกับวงจากยีนเพสนะคะซึ่งวันนี้แขกสำคัญก็คือ ใครคะ ใครนะคะ ใครอยากดูแอลมอนกับโปรเกรสเดินแบบบ้างคะอยากดูเปล่า โอเคพร้อมแล้วนะคะพร้อมไหมคะเดี๋ยวก่อนนะแอบถามก่อนว่าแอลมอนกับโปรเกรสพร้อมยัง แม่ ทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะฝากแฮชแท็กด้วยนะคะวันนี้แฮชแท็กของเรานะคะแฮชแท็กหลักนะคะเป็นนิยมยีนส์นะคะแอลมอนโปรเกรสเราจะปล่อยเพลงเป็นอันดับที่ จริงเปล่าจริงนะสัญญาแล้วนะ
น้องไม่ได้ยิน
โอเคนะ อ่ะตอนนี้นะคะถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้วนะคะพร้อมไหมคะพร้อมไหม ทีมงานให้สัญญาณด้วยนะพร้อมเนาะอ่ะโอเคถ้าเกิดทุกคนพร้อมกันแล้ววันนี้พี่สาวค่ะขอเสียงกรี๊ดให้กับ โอ้โห ขอเสียงกรี๊ดหน่อยให้กับนายแบบหนุ่มหล่อของเรา มาครับแอลมอน โอ้ย
สวัสดีครับ
เดี๋ยว แป๊บนึงนะผู้จัดการก่อน3 2 1แล้วค่อยทำเนาะเขาจะได้แบบอัดคลิปทันนะ
ได้ครับ
พร้อมนะ3 2 1 action
สวัสดีครับผมแอลมอนครับ
ท่าด้วยท่าด้วย
เนี่ย
อ๋อ โอเค
แอลมอนคะพี่ๆตรงกลางมองไม่เห็นค่ะชิดได้ไหม
อย่างนี้อย่างนี้
หันหน้าไปหันหน้าไป
อ่ะ
ฝั่งนี้ด้วยฝั่งนี้ด้วย
ไหนลองทำดิ
เดี๋ยวผมทำบ้างสวัสดีครับโปรเกรสครับ
โอ้ยคนสวย
ยีนอยู่แล้ว
หล่อไหมคะทุกคน ขายของสดเวลาขับรถขับยังไงครับผม
รถไหนอะพี่
เอามอไซค์ก็ได้เปลี่ยนบ้าง
มอไซค์ เอารุ่นไหนอะครับ
ต้องมีสตาร์ทเครื่องด้วยนะพี่
ใช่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 
สตาร์ทเครื่องด้วย
เอาเดี๋ยวลองสตาร์ทเครื่องดิคะยังไง จึบจึบ
อันนี้จะเป็น chopper
อ่ะ
ฮาร์เลย์
โปรเกรสทำเสียงให้หน่อยครับเสียงสตาร์ทรถ
ต้องสอนด้วยเหรอ ตูมรถมาชน
โอเค ระหว่างทีนี้ ก็คือให้จ้องตากันใครที่เผลอทำวิ้งคือหรือว่า กระพริบตาถือว่าแพ้นะคะ แล้วก็คราวนี้เวลาเล่นถ้าเกิดสองคนใครแพ้เนี่ยก็มีบทลงโทษเหมือนกันแต่ว่าไม่ให้เต้นแล้วสมมุติถ้าเกิดโปรเกรสแพ้ โปรเกรสวันนี้ต้องเรียกเขาว่าพี่แอลมอน โอเคเปล่า โอเคเปล่า
ไม่โอเคครับ
แต่ถ้าเกิด แอลมอนแพ้ วันนี้ แอลมอนต้องร้องเพลงลูกชิ้นของฉัน โอเคเปล่า
ให้มอนซ้อมร้องไว้ก่อนเลย
<laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะอ่ะมา เอาจริงเลยนะไม่มีการซ้อมนะ
โอเคครับ
เดี๋ยวขอชาร์จก่อนอ่ะ ให้หลับตาก่อน แล้วเดี๋ยวสัญญาณ1 2 3พอเพลงขึ้นแล้วค่อยลืมตานะคะผมโอเคนะครั้งเดียวเลยนะกติกาบอกไปแล้วว่าใครแพ้ต้องทำอะไรนะถ้าเกิดพร้อมแล้ว music come on มาแล้วมาแล้วมาแล้วแอลมอนหลับแล้ว ใช่เปล่า อะไรนะ เมื่อกี้ซ้อมโอเคโอเคเมื่อกี้พอเลย
อ้าว
พี่เขาบอกเมื่อกี้ซ้อม ทีนี้สลับฝั่งนิดนึงครับสลับฝั่งนิดนึง
มาฝั่งไว้เหรอครับ
กระพริบตาได้ไหมพี่
ใช่ใช่ ห้ามกระพริบตาห้ามวิงนะ
ไม่สมมติว่าแบบผมแสบตา
เขา
ห้ามกระพริบตาเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
เลยเหรอครับ โอเค
ถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเขากระพริบเราค่อยกระพริบทีหลังได้
โอเคครับผม
ตอนแข่งห้ามกระพริบนะ คราวนี้เอาจริงแล้วนะ อ่ะหลับตาก่อนครับผมอ่ะพร้อมหลับตาก่อนนะ1 music come on ลืมตาได้ โอ้โห ใครจะหลับตาก่อนโอ้ยโอ้ยยังไงดี โอเค สมใจพวกเราแล้วใช่ไหม สมใจพวกเราแล้วใช่ไหม โอเคมา โปรเกรสครับ
ครับ
โปรเกรสต้องเรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าอะไรนะ ไหนเรียกให้ชื่นใจสักทีหนึ่ง
พี่มัมหมี่ทุกคนครับ
ไม่ได้ฟังมาหลายปีแล้ว
เพิ่งรู้จักกันปีเดียวครับ
ก็ไม่เห็นจะเรียกเลย
พี่ม่อน
เรียกได้ดิ
ครับ
เอาใหม่ดิเอาใหม่เอาใหม่
พี่ม่อน
ไหนไหนฟังไม่ชัดเลย
ไอ้มอนเอ้ย
เอา
พี่ม่อน พี่ม่อนครับ
โอเคขอเสียงปรบมือค่ะ เป็น for example ปรึกษากันไหมว่าจะเต้นท่าไหน
อุ้ยถ้าเกิดมีใครรู้จักพี่เต้นให้ดูด้วยได้ไหมครับ
โอเคใช่ไหม
เต้นยังไง
โอเคโอเค ดูกันดูกัน ง่ายมากง่ายปะ
ง่ายมาก
ไหนขอดูอีกรอบ
มาเชิญพี่ๆแฟนคลับ ยังไม่เห็นเหรอ เขาบอกยังไม่เห็นอ่ะ
เห็นแล้วเร็วอีกรอบโอเค
มอนนั่ง มอนนั่ง
อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งตัวอย่างเขาต้องเห็นแล้วนะ
ทุกคนอัดคลิปไว้นะ
หมูเด้งเร็วหมูเด้ง
หนึ่งสองสามไป ทีนี้
ผมไม่ถูกเขาตอบว่าอะไรครับ แต่แอลมอนนี้เหรอ
ไปบ้านแอลมอนอะไร อ่ะพร้อม นี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะทุกคนเลยนะคะที่ไหนใครมาจากกรุงเทพค่ะ นะคะ ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือให้กับ
ครับผมวันนี้จะเกิด พี่นี่มาไกล ใกล้มาก ใกล้ๆเลย มาจาก ไม่มา ป่วย ไม่ใช่ป่วยนะไม่ได้ป่วยแต่ว่าแค่แบบ ช่วยอวยพรพี่ม่อนได้ไหมครับเดี๋ยวไปเปิดในงาน ดูแม่พอดี เมื่อกี้ใครเห็นในห้องนะมันมีไฟ ไม่เห็นแล้ว ห้องมัน
Happy birthday ช่วยร้องเพลงวันเกิดให้ม่อนหน่อยครับ Happy birthday Happy birthday to you มือถ่ายมือถ่าย ผมชอบเป่าเค้กอะ ผมต้องอวยพรม่อนไหมครับ โอเคครับเกือบไม่ได้เกือบแล้วเกือบแล้ว สายแล้วก็เดือดรีบถ่ายครับรีบถ่ายรีบถ่าย แล้วก็ไป โปกละ โอ้ยใจเย็นมันต้องเจ้าของวันเกิดโดน ผมพูดเล่นนะพี่พี นี่ครับ ผมต้องอวยพรม่อนไหมครับ ก็ขอให้ม่อน มีความสุขมากๆแล้วก็นึกไม่ออกแล้ว คุณเล่นแล้วก็ขอให้ม่อนประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง ยิงการดีนะยัง แล้วก็ขอให้ม่อน มีแต่ความสุขตลอดเวลานะครับ พี่ม่อนครับ อันนี้ม่อนอายุ17แล้วเหรอครับ
อ้าว
มีใครอยากถามอะไรไหมครับ ครับผม หนึ่งสองสาม พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ได้
อ่ะหนึ่งสองสาม
อกเธอกลับคิดถึงรักบอกเพื่อนเป็นไปไม่ได้เพื่อนแอบรักไม่ค่าเท่าใดมีนัยสำคัญหรือเปล่าเธอบอกเขาต้องเท่ากับศูนย์เพราะฉันคงทำใจไม่ได้ ลงต้องสูงเท่าไหร่แค่ไม่ยอมเสียเธอให้ใคร
อ่า
สวัสดีครับ